สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ราคาองค์ละ100 บาทนะ ถ้าซื้อ2องค์ขึ้นไปน้องใบเตยจะส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งเองนะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมรายการที่1กันเลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนสนใจหมายเลขไหนโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ รายการที่1นะคะ เป็นปากน้ำหลวงพ่อสด ดูกันชัดๆเลยนะคะ <coughs> มีแต่แบบโอนนะคะ พี่ๆไม่มีปลายทางนะ ต่อไปรายการที่2 รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อทบ เอ้ยเหรียญหลวงพ่อพร ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะ ปิดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า มีแต่แบบโอนนะ ไม่มีปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่3 ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม ถูกใจทักหาน้องเตยได้เลยนะคะ ราคาองค์ละ100 บาท ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ2องค์ขึ้นไปน้องเตยจะส่งให้ฟรีนะ ต่อไปรายการที่4 พระเกจิกำแพงเพชร สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ID Line กับเบอร์โทรน้องเตยเขียนไว้ด้านบนนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่5 รายการที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ภูท่าร่อ ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่6 รายการที่6เป็นขุนแผนหลวงปู่หมุน ถูกใจปิดได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่7 รายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม เหรียญหลวงพ่อพรหมเหรอ พี่ๆดูเอากันเลยนะคะ ถูกใจปิดได้เลยนะ ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยด้วยนะคะ ปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่8 รายการที่8เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อน้อย เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ปิดได้เลยนะคะ พื้นที่ไกลหนูขอคิดเพิ่ม50 บาทนะ ต่อไปรายการที่ 9 รายการที่ 9 เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ต่อไปรายการที่ 10 รายการที่ 10 เป็นพระกิ่ง เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ซื้อ2องค์ขึ้นไปน้องเตยจัดส่งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าซื้อองค์เดียวคิดเพิ่ม50 บาทนะ เสียค่าส่ง ต่อไปรายการที่ 11 กุวัดใหญ่ชัยมงคล ปิดได้เลยนะคะ ดูเนื้อกันชัดๆได้เลยนะ ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 12 รายการที่ 12 เป็นหลวง ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 13 รายการที่ 13 เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ปิดได้เลยนะคะ มีแต่แบบโอนนะ ไม่มีปลายทางนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 14 รายการที่ 14 เป็น หลวงพ่อโหน่งเนื้อดิน ถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหนูขออภัยด้วยนะคะ หนูไม่ค่อยทราบพระนะ ปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 15 รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 16 รายการที่ 16 เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ดูเนื้อกันชัดๆเลยนะ ส่งรูปขอดูรูปเนื้ออาจจะไม่ชัดเหมือนในคลิปนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ ถูกใจก็โทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 17 หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ถูกใจปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่18รายการที่18เป็นซุ้มกอนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะราคา100 บาท ซื้อ2องค์ขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะแต่ถ้าซื้อองค์เดียวหนูคิดเพิ่ม50 บาทนะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่19รายการที่19เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียน สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่20รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ โคตรจึ้ง ถูกใจสกิดหาน้องเตยได้เลยนะคะช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะ โคตรสวยเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่21รายการที่21เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิม สวยๆเลยนะคะ พี่ๆดูเอากันเลยนะถูกใจก็สกิดหาน้องเตยได้เลยนะคะช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะ สอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่22พระกิ่งทิเบต ดูเอากันชัดๆได้เลยนะ ปิดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่23เป็นไก่งวงนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่24รายการที่24เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะ สวยๆเลยนะคะปิดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่25รายการที่25เป็น เหรียญพระอาจารย์นำ สวยๆเลยนะคะ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่26รายการที่26เป็น หลวงปู่สุข วัดปากน้ำคลองนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปรายการที่27รายการที่27เป็นรูปหล่อหลวง ปู่หง สวยๆเลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนสนใจหมายเลขไหนโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปรายการที่28รายการที่28เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ ปิดได้เลยนะคะ ราคา100 บาท ซื้อองค์เดียวเสียค่าส่ง50 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อ2องค์ขึ้นไปน้องใบเตยจะส่งให้ฟรีนะ ต่อไปรายการที่29รายการที่29เป็น พระกิ่ง สวยๆเลยนะคะ ดูกันชัดๆได้เลยนะ ถูกใจก็ทักหาน้องเตยได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่30รายการที่30เป็น พระปักไม้ขาว ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่31รายการที่31เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆเลย ดูเอากันชัดๆได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่31รายการที่31เป็น รายการที่32นะคะพี่ๆรายการที่32เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะ สวยๆเลยนะคะราคา100 บาท ราคาถูกๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่33เหรียญเจ้าสัว สนใจติดต่อได้เลยนะคะ ถูกใจก็ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 34 เหรียญหลวงพ่อแก่ สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 35 เนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 30 เท่าไหร่ 36 เหรียญหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะเนี่ย ปิดได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ต่อไปรายการที่ 37 พระลีลา สวยๆเลยนะคะ ปิดได้เลยนะ ดูเอากันชัดๆได้เลย ต่อไปรายการที่ 38 รายการที่ 38 เป็นหลวงปู่ทิมเนื้อผง <coughs> ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมเนื้อผงนะคะ รายการที่ 38 ต่อไปรายการที่ 39 รายการที่ 39 เป็นแพะนะคะ สวยๆเลยนะ ปิดได้เลยนะคะพี่ๆราคา 100 บาท ถ้าซื้อองค์เดียวเสียค่าส่งเองนะคะ 50 บาท แต่ถ้าซื้อ 2 องค์ขึ้นไปน้องใบเตยจะส่งให้ฟรีนะคะ มีแต่แบบโอนนะคะ ไม่มีปลายทางนะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ รายการสุดท้าย เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ แล้วโทรมาปิดกับน้องเตยได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะ สวัสดีค่ะ